แห่หวังดีต่อเจนนี่ แนะงานนี้ต้องฟ้องเปลี่ยนความสงสัยเป็นเงินสด จู่ๆก็ประกาศรักล่มสำหรับคู่รักเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับเนเงิน ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคม 64 ที่ผ่านมา เนเงินก็เพิ่งเซอร์ไพรส์ขอเจนนี่แต่งงานกลางคอนเสิร์ตไปท่ามกลางสักขีพยานหลายคน และพักหลังมานี้ก็ได้เห็นเพียงข้อความเศร้าติดอีโมจิหัวใจสีดำจนหลายคนสงสัยส่อแววรักล่มหรือไม่ จนกระทั่งชัดเจนแล้วว่าคู่นี้เลิกกันจริง โดยความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนเหลือเพียงแค่คำว่าเพื่อน พร้อมกับบอกว่าการตัดสินใจในครั้งนี้มีเพียงเหตุผลส่วนตัวในการใช้ชีวิตของเราสองคน ไม่ได้มีเรื่องอื่นที่ไม่ดีมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด งานนี้ชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็เข้ามาถล่มถามกันยับในแอป TikTok ของตำรวจหนุ่มรายนี้ โดยสงสัยว่าเขาคือมือที่ 3 ของการจบรักของเนเงินและเจนนี่แต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตบางส่วนออกมาแนะนำเจนนี่ให้ไล่ฟ้องชาวเน็ตเปลี่ยนความสงสัยเป็นเงิน คอมเมนต์เหล่านี้จะได้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น จะได้ไม่มีคอมเมนต์แรงแบบนี้กันอีก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ